สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาสุ่ม เพื่อให้ทะลวง ให้ถึงดาวทองนะครับผมมีทั้งหมด 18 ใบ 18 ใบทอง คูณ 7 1 ใบคูณ 7 เข้าไปแล้วก็กัน คิดดูแล้วกันว่าเราจะได้ทะลวงได้กี่คน ลองดู ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ลองดูกันเลย 18 ใบ ตก200ตีเฉลี่ยแล้ว200อ่ะ มา ปาบเขาให้แวบแวบแวบ โอ้ย พอได้อยู่ออก้าไอ พอได้อยู่พอได้อยู่ ฟับ ฟับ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  ฟับ ฟับชุดที่2ไม่ได้เลย ชุดที่3ออกก้าอีกแล้ว อุ้ย เฉินซิน วายไอ มาหงจิ้น ได้3ตัว ไป เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันอีกที อันที่4เหมือนจะไม่ได้เลย อันที่5อันที่6ก็ไม่ได้ครับผมเอ้ยอันที่5ไม่ได้เลย อันที่6อันที่4อันที่5ไม่ได้เลย ที่6มีมาสักตัวไหม โอ้โหอันที่6ก็ไม่มีครับ อันที่7อุ้ยออก้า ถังเทียน พอดี ถือว่าดี ฟับฟับ โอ้โหไอ้นี้เละเทะที่สุด มันไม่ได้ใช้ไอ้ตัวเนี้ย ใบที่อะไร7เลย ออก้ามาอีกแล้ว ถือว่าดี เพราะมันเป็นซุ่มให้ได้3ตัวข้อนะครับ มีออก้ามีอะไรพวกนี้ เพื่อที่จะทะลวงเป็นร่างเทพร่างเทพ อุ้ย ถังซาน ชาติมันจะออกสักที ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อ ได้ตัวนี้อ่ะตัวใหม่ ไอหมาดิดกะโหลก อุ้ยได้ออก้า อุ้ย ตัวใหม่ เด็ก6 อันไป ออก้าอีกแล้วออก้าน่าจะได้ไล่ดาว ใส่ support ของเราเหลืออีก5 ใบ ไป ว้าว4 ใบ 3 ใบ ออก้า2 ใบ กูลง จริงๆกูลงเราไม่ค่อยได้อยากใบสุดท้ายครับผม กูลง <laughs> เรามาดูกันโอ้โหออก้าก็เพิ่งจะได้มาแค่นั้นเองสรุปแล้วมัน ออก้าจะเพิ่มมากี่ดาว ตอนนี้ออก้ามีอยู่4 ดาวนะครับผมไป โอ้ยออก้าขึ้นมาเป็นนี้แล้ว6 ดาวแล้วก็มีสีฟ้ามา5ส่วนไอ้กูลงนั้นสีม่วงไปเหลวโอ้โห ไม่ค่อยได้ใช้เลยอ่ะ นี่นะครับก็จะประมาณนี้ ไอตัวที่อยากได้ไม่ค่อยมาไอตัวเนี้ยงวดที่แล้วผมจับไปโอ้โหไม่มาเลย อยากได้จัดอะอยากได้ร่างเทพอะ ร่างนี้ก็ยังดีร่างนี้ก็เท่โอเคนะครับขอบคุณ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ